อะไรวะ เอออ่านเลยว่า เอาละผมก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม NAMEQT YT อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ นะฮะเราจะมารีวิว เนตรกูลแล้วก็เนตรมินาโตะนะฮะแผ่นแรกๆนะฮะมินาโตะ นะฮะ โอเคครับผมก็เริ่มจากเริ่มจากอะไรเริ่มจากมินาโตะก่อนแล้วกัน นะฮะ นะฮะยังวะ เริ่มจากมินาโตะนะครับก็ skill จำไม่ได้นะ ไม่เล่นนานมากสามปีแล้วอะ มาก็ skill แรกนะครับผมมินาโตะก็จะเป็นเป็นอะไรวะ เอ่อ ชื่อท่าตรงไหนวะ Fast Step นะครับผมน่าน่าจะชื่อว่า Fast Step นะฮะ อ่าใช้จักระหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผม cooldown สิบห้าวินะฮะ ฟ้าจักระจะเป็นยังไงก็ไปดูนะฮะผมก็ฟ้าจักระก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเรา warp เข้าไปต่อยนะฮะ warp เข้าไปต่อยเตะนะครับ warp เข้าไปหาศัตรูนะครับผม รอ skill cooldown สักแป๊บ แป๊บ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 หนึ่งนะ สองหนึ่งโอเคมา ปึ๊บโอเคจะเป็นการ warp เข้าไปเหมือน warp เข้าไปเตะหน้านะฮะ warp เข้าไปเตะหน้านะครับผม เดี๋ยวลองอีกทีนะครับผมก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนแบบ warp เข้าไปเตะหน้าใช้อากาศนิดๆหน่อยๆหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ มาอีกที ปั๊บนี่ warp เข้าไปเตะนะฮะ skill สองเนี่ยจะเป็น อะไร time jump หรอใช้หนึ่งหมื่นสี่พันจักรานะครับผม cooldown ยี่สิบวินะฮะ มาคืออะไรวะ เหมือนแบบ warp เข้าไปเตะ เดี๋ยวไปลองที่มีไม้เยอะดีกว่าไม่รู้ว่ามันมันจะเป็นฮิตแบบเยอะๆหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เอ้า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 ไม่ warp ให้อีก เจ๋วเลยดิ ไหนไม้อยู่ตรงไหนวะตรงนู้น โอเค เออเออ โอเคนะฮะ มา ไอ้ท่าท่าสองนะครับผมก็อ่าอะไรนะ time jump นะฮะ ปั๊บนี่เออมันจะเตะมันจะเตะแบบรัวๆนะฮะผมเตะหลายๆที่นะครับหลายๆฮิตนะฮะ damage นี่โอ้โหเยอะเหมือนกันนะลองดู damage ดิ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดเอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะเจ็ดเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดเจ็ดก็เยอะนะ เยอะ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 อยู่เยอะอยู่ นี่เก่าเลยนะ มาลอง skill สองนะฮะ time jump ปั๊บ Damage เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่ห้าห้าร้อยแปดสิบสามนะฮะ เขี้ยอย่างเยอะอะ damage เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคมา ลองดูตัว H นะฮะ เอ่อ skill สุดท้าย ulti เอ่อ ชื่ออะไร time time stop อ๋ออยู่เวลาเหรอ จากกะ อ่าสองหมื่นห้าพันนะครับผม cooldown ยี่สิบห้าวิ มาลองดู ฮะ คืออะไร เอามันหยุดเวลาปะแล้วทำไมเราเราวิ่งเร็วขึ้นวะ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่เหมือนเหมือนเหมือนเราหยุดหยุดเวลาปะ เอ้า เอ้ยชิบหายก็ใช้ไม่ได้เลย อยู่ๆก็ค้าง what อ๋อติดติดละติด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 จริงไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันค้างอะไรเนี่ย เปิดโหมดเฉย ฮัลโหล เดี๋ยวไม่รีวิวในกูรอก่อน มา ปึ๊บ อ่าโอเคเป็นการหยุดเวลาชั่วครู่นะผมไอ้ตรงไอ้เส้นสีเหลืองมันยังอยู่นะฮะ เป็นการหยุดเวลาชั่วครู่ชั่วครู่เดียวนะฮะมาดูโหมดนะครับผมโหมดเออเดี๋ยวหันหน้ามานี้ดีกว่า ดูโหมดของนี่นะฮะมินาโตะนะฮะ ปั๊บ อ่าจะเป็นออร่าแบบว่าเหมือนแบบมีประกายแสงสีทองรอบตัวนะครับ ตรงไหน ขอปรับอันนี้กันการ์ด โอเค โหมดนี่ก็จะเพิ่มอ่าอะไรวะ จากกะสองพันห้านะครับผมนินสองพันสองนะฮะแล้วก็เหมือนอันนี้ damage อะไรสีเหลืองนะ damage หมัดมั้ง สองพันสี่นะฮะแล้วก็ เอช พี เพิ่ม เอ่อมองไม่เห็นว่ามันหนึ่งพันแปดมั้ง โอเคมา มาดูโหมดกันนะครับผมว่าโหมดจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม ลองอ่า กด อ่าตัว Z นะครับ เอาเป็นเหมือนแบบว่าการ warp แบบว่า warp แบบตีรัวๆหรือเปล่า damage สี่หมื่นเจ็ดโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองลองดูทีลองดูที ลองดูอีกทีนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะ อ่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลองดูอีกที ไม่เล่นโหมดนี้นานความเร็วก็เร็วมากนะ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะฮะถือว่าใช้ได้ damage ก็เร็วนะฮะ เร็วดี ชอบนะฮะ มาดู damage อีกทีนะฮะ อ่ะอ๋อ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  เออแหละประมาณนั้นแหละ <laughs> ประมาณเมื่อกี้ขี้เกียจใช้แล้ว damage ก็ประมาณนี้นะ อ่า skill เพิ่มเติมตัว Q เอ้ยไม่ใช่กดผิดโทษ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  ต้องต้องการ์ดก่อนการ์ดการ์ด Q นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ skill cooldown อ่ะระหว่างรอ skill cooldown ไหนไหนมันก็น่าจะเสร็จพร้อมกันแล้วมา อ่ะเอาดู Q กันดู Q กัน Q จะเป็นแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อืมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาดูตัวตัว Z นะฮะ ปั๊บ นี่จะเป็นการพุ่งไปอย่างนี้โดนรัวๆนะฮะถ้าโดนนะ อ่าเมื่อกี้โดนสองคิดหกหมื่นหกหกหมื่นหกหกพันนะฮะ เท่าไหร่ไม่รู้ดูเองนะฮะเมื่อกี้ แล้วก็ อ่ามีมีโหมดอื่นไหม มีโหมดเพิ่มเติมไหมไม่มีไม่มี ก็ถอดถอดได้เลยฮะถอดถอดได้เลย มารีวิวอ่าเนตกูลต่อนะครับผมเวลาอ่าหกนาทีแล้ว รีวิวเนตเนตกูลต่อนะฮะโหมดเอ้ยยังยังไม่ยังไม่ดูโหมดเฮ้ย ดู skill ก่อนนะหนูลืม skill นะครับผมก็ skill แรกนะฮะ อ่านไว้เฮียอะไรอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> ใช้เอ่อจักระสองหมื่นสองนะครับผม cooldown ยี่สิบวินะฮะ อ่ะใส่แล้วนี่หว่าพอใส่อีกทำไมเนี่ย ดัมเอ้ยเป็นยังไงวะแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ มันมันจะเป็นแบบว่าโดดโดดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลงมาข้างล่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ รอรอรอ skill cooldown กันสักแป๊บนึง รอ skill cooldown สักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะผมมา skill cooldown แล้วฮะ มาลองดูนะฮะ ปึ๊บ สองหมื่นสามนะฮะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะไม่ได้แรงมากแต่ก็แรงใช้ได้นะฮะ skill สอง อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะครับผม Dragon Bomb Bomb เอสด้วย สองหมื่นจักระนะครับผม cooldown ยี่สิบห้าวินะฮะ มา อ๋อเป็นเหมือนแบบ dragon แบบว่าแบบปล่อยมังกรอะไรเงี้ยเข้าไปโจมตีนะฮะ damage สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่นะฮะ ถือว่าแรงนะครับผม ถือว่าแรง skill สุดท้ายนะครับผม อะไรอะ เรียลิตี้ เฮียอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกตกกิจ sorry นะฮะ อ่าสองหมื่นห้าพันจักระนะครับผม cooldown ยี่สิบห้าวิ นะครับเหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนจักระ เอ้ย bug เหรอ ทำไมกระโดดผมไม่เห็น เอ้ย bug เหรอ ว้ายตายแล้วออกมาแล้วมาแล้ว มามันจะเป็น skill ยังไงนะไปดูฮะ เออ คืออะไร สี่หมื่นสามนะฮะ damage ทั้งหมดนะฮะ สี่หมื่นสาม ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะแต่ก็อ่านะฮะ นะครับบอกอย่างไรอ่าโหมดแรกเนี่ยจะเป็นอ่าเหมือนแบบอ่าโตเกียวกูนะเออ เหมือนแบบเหมือนแบบเรียกคาคุเนะออกมาอะไรเงี้ยเออ มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เอ่อ เพิ่มนะที่เพิ่มนะฮะเอ่อจากกะสองหมื่นหกเอ้ยไม่ใช่สองหมื่นสองพันหก นินสองพันสี่นะครับผมแล้วก็พลังหมัดนินน่าจะสองพันแปด แล้วก็ เอช พี เนี่ยเพิ่มเป็นสองพันห้านะครับผมบวกสองพันห้านะฮะ มาดู skill ก่อนเลยนะฮะ อ่าลองตัว Q นะครับผมตัว Q เอาเป็นการปล่อยเนี่ยเขาเรียกว่าปล่อยแบบไอ้ลูกกลมอ่ะห้าหมื่น damage ห้าหมื่นแรงนะ ปล่อยไอ้กลมๆแบบว่าแบบไปโจมตีศัตรูนั่นน่าจะล็อกเป้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองลองดูอีกทีฮะ น่าจะล็อกเป้านะ ในกูนี่ตบบอสดีนะฮะลองมาแล้ว อ๋อเป็นการล็อกเป้านะครับเป็นการล็อกเป้านะฮะ เป็นการล็อกเป้าแปดหมื่นหนึ่ง ฮัลโหลเดี๋ยวอ๋อมันมันตามจำนวนที่แบบถ้าถ้าถ้าโดนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออประมาณนั้นแหละ อ่ามาดู skill C นะครับผม skill C skill C เป็นการปล่อยไอ้ลูกกลมนี่ออกไปนะฮะ สี่หมื่นเจ็ดเก้าร้อยนะครับผม อาจจะมีไม่โดนบ้างอะไรเงี้ยอ่านี่มันมันไม่น่าจะล็อกมั้งเราน่าจะต้องแบบตาม ความเร็วก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะฮะ ถ้า dash ล่ะถ้าหลบอะหลบ warp ปกติ บินไม่ได้นะ ของมินิโตะก็น่าจะเป็น warp เหมือนกันเมื่อกี้ลืมลืมบอก เดี๋ยวมาลองทีลองที ปั๊บ C นี่นะมันก็จะประมาณนี้ damage ก็จะประมาณสี่หมื่นเจ็ดประมาณนี้ถ้าถ้าถ้าโดนเยอะๆนะ ไม่แน่ใจว่าโดนเยอะๆโดนโดนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ประมาณสี่หมื่นเจ็ดนะฮะ มาดูโหมดที่สองนะครับผม โหมดที่สองนี่น่าจะใช้ประมาณแปดร้อยมั้งแปดแปดร้อยอันเนี้ยแปดร้อย นะฮะโอ้โหกินเอ็มดีจังวะ แต่ว่าโหมดโหมดแรกน่าจะประมาณเจ็ดร้อยมั้งของมิเนโตะไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้มานานแล้ว มาฮะ โหมดสองก็ไอแขนน่าจะหายไปนะครับผมจะเป็นในตัวนี้ขึ้นมาแทนนะฮะ ไอมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้อะเท่เหมือนกันนะเอาจริงอะ ตีธรรมดา ตีธรรมดาแรงนะแรงโอ้โหเฮียห้าหมื่นเลยสองที สองทีห้าหมื่นนะฮะ มาดู skill Q นะครับผม skill Q คล้ายๆเดิมครับคล้ายๆเดิมแต่ว่าเป็นการแบบว่าแบบ แบบโจมตีแบบไอเอาไอตัวนั้นโจมตีแทนนะฮะเมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนด้วย เอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ มา skill Q นะฮะ ปึ๊บ อ่า damage เจ็ดหมื่นโอ้แรงนะแรงนะ ก็เดี๋ยวมาลองดู skill C นะครับผม skill C อ่า skill C เป็นเหมือนไอ้พ่นๆเหมือนเดิมนะฮะ damage สี่หมื่นเก้านะครับ แต่มันน่าจะเยอะกว่าเดิมเมื่อกี้น่าน่าจะไปโดนมากกว่านะ damage มันน่าจะเยอะกว่าเดิมอยู่แหละแต่เมื่อกี้ผมน่าจะตีไม่โดนแหละ มันเลยเบา เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่รอสิบหกวินะฮะ รอก่อนรอก่อน อันนะอยากเล่นไหมครับ มาฮะ ตัว C นะครับผมตัว C ปั๊บ ผมจะตีไม่โดนเองหรือเปล่า สี่หมื่นเก้าเหมือนเดิมเลย ก็แรงถือว่าแรงนะ แต่ไม่ได้มากขนาดนั้น มีโหมดต่อไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีแล้วโหมดโหมดจบที่โหมดที่สองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมจบสำหรับการรีวิวแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวอะไรก็เดี๋ยวค่อยดู ไม่ทำคลิปตั้งนานสามเอ้ยสองสองปีมั้ง <laughs> คิดถึงเหมือนกันนะทุกคน คิดคิดถึงนะคิดถึงคิดถึง ฝากเอ่อก่อนก่อนจากลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย